สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีคำเตือนถึงนักการเมืองอีกแล้วนะครับแนวหน้าพาดหัวว่าอย่างนี้ว่าสววันชัยเตือนนักการเมืองถ้าไม่มั่นใจได้376เสียงเนี่ยอย่าทำปากเก่งนะครับเดี๋ยวจะกลับลำไม่ทันกัน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายวันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือวุฒิสมาชิกก็ได้ วันชัยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับบอกว่าโจมตีสว250เนี่ย ระวังจะกลับลำไม่ทันนะครับ วันชัยอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าผมเห็นนักวิเคราะห์วิจารณ์นักหาเสียงนักปราศัยอะไรอะไรก็ยังด่ายังว่าสว250คนอยู่ ทั้งที่ใครต่อใครเนี่ยเขาก็รู้กันหมดแล้วนะครับ ว่าถ้าใครจะเป็นรัฐบาลต้องมีเสียงสสเกินกว่ากึ่งหนึ่ง รัฐบาลจะอยู่หรือจะไปก็อยู่ที่สสนะครับไม่ได้เกี่ยวกับสวเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าพรรคการเมืองใดจะแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์ ถ้าเกิดว่ารวมเสียงกันแล้วได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งพรรคการเมืองเหล่านั้นก็จะต้องเป็นรัฐบาล พรรคการเมืองนอกนั้นที่มีเสียงข้องน้อยก็ควรจะต้องเป็นฝ่ายค้านซึ่งก็เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย และสวส่วนใหญ่ก็คงต้องสนับสนุนในหลักการนี้แหละครับ โหวตให้กับคนที่มีเสียงข้างมากเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ในเมื่อมันเป็นเช่นนี้จะปราศัยโจมตีสว250คนไปทำไมล่ะครับ จะสร้างความเกลียดชังสร้างความบาดหมางกันไปเปล่าๆนะครับมันไม่เป็นผลดีแก่ใครทั้งสิ้นเลยโดยเฉพาะกับพรรคที่พูดเรื่องนี้ปราศัยโจมตีกับทุกเวทีระวังนะครับยิ่งพูดยิ่งจะเข้าตัว ถ้าบอกได้เนี่ยผมอยากจะบอกอย่างนี้ สถานการณ์การเมืองและการโหวตนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เนี่ยนะครับ กับครั้งที่แล้วเนี่ยมันต่างกันนะครับต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยทีเดียวทุกพรรคทุกคนเขาตั้งหลักกันได้แล้วเอาเวลาเนี่ยมาตั้งหน้าตั้งตาหาเสียงให้ได้สสให้มากที่สุดมันจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดได้สสมา251คนก็ถือว่ามีแต้มต่อนี่ครับแต่ถ้าได้สส310คนถือว่าเป็นต่อมากแต่ถ้าเกิดได้สส376คนนี่ถือว่าขาดลอยเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจว่าจะได้สส376คนจะด่าจะว่าสวอย่างไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจเนี่ยก็หยุดเถอะครับหยุดพูดหยุดด่าเรื่องนี้กันสักทีนึงเถอะยั้งยั้งปากกันไว้บ้างนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องกลับลำเพราะว่าเท่าที่ผมรู้ข้อมูลลึกๆเนี่ยหน้าฉากกับหลังฉากมันไม่ใช่อย่างนั้นไง มันกลายเป็นหนังคนละม้วนกันเลยและเมื่อวันนั้นมาถึงเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องพึ่งเขาและอาจจะต้องเอาเขามาร่วมเป็นรัฐบาลด้วยไม่อย่างนั้นจะไปไม่รอดและจะเอาหน้าเนี่ยไปไว้ที่ไหนล่ะครับ จะเสียผู้เสียคนจนกลับบ้านไม่ถูกเอานะครับ ยิ่งวันที่19เมษายนนี้เนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในตำแหน่งราชาโชค คนที่เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีจะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองเจริญมั่นคงวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันได้จัดสวดนพเคราะห์ตอน1 ทุ่มนะครับเพื่อรับโชครับชัยให้กับสาธุชนคนไทยและนักการเมืองทุกคนมาร่วมงานกันนะครับ